Test test 1 2 3ไม่ดังแล้วใช่ไหม โอเค งั้นเริ่มกับ demo ของครั้งนี้เลย ชื่อว่าเกม Extreme Forklifting 3 จะเป็นเกมให้เราขับรถยก forklift นะ เอาของไปส่งในจุดที่กำหนด ซึ่งเกมเนี่ยเป็น puzzle นะ ไม่ใช่ simulator ก็คือในด่านเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อเอาของไปส่งได้ มันเริ่มกันเลย แรกสุดแน่นอนว่าเข้า setting ครับ หัวข้อเกม ก็จะมีภาษาเปิด leaderboard แล้วก็เปิด helper ผมไม่แน่ใจว่า helper คืออะไรนะ แต่ว่า leaderboard ก็ high score แหละเทียบกับคนอื่น ส่วนภาษาก็มีตามมาตรฐานไม่กี่ภาษา ในหัวข้อกราฟิก video setting ก็มีปรับคร่าวๆ high medium low ปรับแยกไม่ได้ เปิดปิด VSync กับปรับ screen shake เท่านี้ลด screen shake หน่อยแล้วกัน แต่ว่าถ้าปิดหมดเดี๋ยวมันจะไม่เร้าใจ เปิดไว้นิดนึง ส่วนหัวข้อ audio เนี่ย เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงเพลงแป๊บนึงนะ ระวังหูแตก ก็มี sound effect กับ music 2 อย่างเท่านั้น ในส่วนของ control ก็จะบอกปุ่มการควบคุม แล้วก็กลับด้านจอยเมาส์พวกนี้นะ มีการแรงสั่นของจอยล็อก cursor ในจอ แต่ผมล็อกแล้วมันไม่อยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะต้องออก ส่วนปุ่มทางขวาเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเราขยับเมาส์แล้วกดคีย์บอร์ดจะเป็นรูปปุ่มคีย์บอร์ดให้ แต่ถ้าเราขยับจอย มันก็จะเป็นรูปจอย คือเปลี่ยนแบบ real time ไม่เห็นนะ แต่ว่าปรับปุ่มไม่ได้ fix มาอย่างนี้ งั้นไปเริ่ม demo กันเลย มี Level Selection ก็ Introduction ออกเป็น 0 1 2 3 4 5 6 7 ก็ demo ตัวนี้จะมี 8 ด่าน แต่ว่ามันล็อกอยู่ เราต้องไล่ไปทีละด่าน งั้นก็ไปเริ่มกันที่ด่านแรกก่อนเลยแล้วกันซึ่งด่านหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรเขาก็สอนการควบคุมหมุนกล้องกระโดด แล้วก็ขึ้นรถ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังรถ เบรกอะไรพวกนี้ แล้วก็ยกที่ดึง forklift ดึง fork ขึ้น fork ลงแค่นั้น แล้วก็เอาของไปส่งเป็นอันจบด่านหนึ่ง อันนี้ขออนุญาตเร่งเร็วหน่อยเพราะมันไม่มีอะไรเลยหลังจากเล่นจบก็จะสรุปมาให้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ มันมี 3 ขั้นนะ ถ้าไม่พอใจก็ restart เล่นใหม่ได้ส่วนด่านถัดมาเป็นการสอนย้ายรถที่ติดกลับเข้ามาจุดเริ่มที่รถวางอยู่ ก็กดปุ่มตามที่เขาบอกนะ ดึงลงมามันก็จะไป respawn ไปเกิดที่จุดที่รถควรจะอยู่ ไม่ต้องบอกว่าจุดที่รถวางอยู่ตอนแรกสุด อันนี้สอนการโยก fork ส้อมที่ใช้ยกของหด ยืดขยายระยะ เอียงหน้าเอียงหลังอะไรพวกนี้ แล้วก็กดแตร ซึ่งด่านนี้เขาสอนว่าเราไม่จำเป็นต้องยกทีละอัน ถ้าเราสามารถพอเราก็ stack ของแล้วยกไปทีเดียวหมดเลยได้ ซึ่งจะ stack ก็ขนได้กี่อัน อันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือการบังคับของผู้เล่นล้วนๆ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง stack ของมาก เอียงนิดเอียงหน่อยเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยมันก็วางได้อยู่ เพียงแค่ว่ามันมีฟิสิกส์อยู่อะถ้าเราเร่งรถหรือว่าเบรกอะไรกระทันหันมันก็คว่ำ แค่ระวังตรงนั้น ซึ่งตามที่บอกไปตอนแรกเกมนี้เนี่ย มันเป็น puzzle เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีแบบ ตรงๆ เอารถไปแบกของ เราสามารถเอารถแบกรถขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอารถคันนั้นไปแบกของอีกทีได้ นอกจากนั้นก็มีระบบอย่างเช่นดึงคันโยกเพื่อเปิดใช้งานของบางอย่าง หรือว่าเราต้องขนของหันให้ถูกทางเพื่อมีไฟส่องข้างหน้าจะได้เห็นทางอย่างที่ขับอยู่อันนี้เป็นต้น ด้วยความที่มันเป็นเกม puzzle เนี่ยเราไม่สามารถ เล่นตรงๆได้ ไม่สามารถขับแล้วยกของไปส่งได้เลย ต้องมีการส่งต่ออะไรประมาณนี้ คือต้องใช้สมองคิดว่าเราจะแก้ปัญหาตรงหน้าอย่างไง อย่างอันเนี้ยรถขึ้นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนคัน แล้วถ้ายกผิดด้านไฟไม่ฉายข้างหน้ามองไม่เห็นทางก็ต้องวางแล้วก็ เข้าไป ยกจากอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ แน่นอนว่าเราก็จะเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นเนี่ยล้อตกไปไม่ได้ก็ต้องกด respawn รถใหม่แล้วก็ขับใหม่ อันนี้ยังดีอยู่ไกลๆถ้าเกิดอยู่ไกลนี่ขับกันตายบอกเลย ก็แก้ปัญหากันไปเพื่อเอาของไปส่งให้ถึงจุด ที่กำหนดให้ได้ อันนี้ก็ลงไม่ได้เหมือนกันติด น่าจะต้องไปหารถคันใหม่มาแทน สรุปก็คือ Extreme Forklifting 3 เป็นเกม Puzzle ให้เราขับรถ Forklift รถยก ขนของไปส่งในจุดที่กำหนด ซึ่งแต่ละด่านก็จะมี เส้นทางที่ต่างกัน ต้องหาทางแก้ปัญหาว่าจะไปตรงนั้นไปยังไงอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเกมใช้สมองแหละ ใครที่หวังว่าจะเข้ามานั่งขับรถ ยกของส่งชิวๆแบบพวกอะไรนะ Simulator ไอ้ Truck Simulator อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะ อย่าเข้าใจผิด ส่วนใครสนใจก็เหมือนเดิมครับ ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ ไปโหลดกันได้ ตามสะดวกเลย สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ สั้นหน่อยเพราะว่าเกมมันไม่ได้มีอะไร ให้รีวิวเยอะมาก mechanic มันมีประมาณนี้แหละ ไปละ